วันนี้อ้อนพามาเที่ยวที่ตลาด Jing Jai Market นะคะ กับงาน Muan Muan Market 15-18 ธันวาคมค่ะ อ้อนมาเนี่ยก็เป็นวันที่ 17 แล้วนะคะ มาถึงก็หาอะไรกินกันก่อนเลยค่ะ ข้าวเหนียวกับปลาทอดร้อนๆ นะคะ จากนั้นนะคะในโซนด้านหน้าเนี่ยเขาก็มีกาแฟมากมายนะคะ ให้เราเลือก อันนี้เป็น Dirty Coffee นะคะ เป็นกาแฟโปรดของอ้อนเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ได้โคลาคราฟนะคะกลับบ้านไปด้วย อันเนี้ยซื้อไปกินที่บ้านค่ะ หลังจากที่อิ่มแล้วนะคะ ก็ไปเดินย่อยกัน ในงานนะคะ อันนี้ตอนเช้าเลยคนเริ่มหลั่งไหลกันเข้ามาค่ะ ชาวต่างชาติเยอะแยะมากมาย เริ่มเข้ามานะคะ เท่าที่สังเกตนะคะ จะเป็นชาวไต้หวันญี่ปุ่นมากมายเลยค่ะ หลังจากที่ไม่มีงานเพราะโควิดมา 2 ปีด้วยกันนะคะ งานนี้ก็ถือว่าคึกคักมากเลยทีเดียวค่ะ ในงานนะคะก็มีร้านค้าที่เกี่ยวกับงานคราฟต์เยอะแยะมากมายนะคะ เท่าที่อ้อนสังเกตนะคะ ก็จะเป็นงานเสื้อผ้าซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ เป็นงานศิลปะ แล้วก็งานย้อมคราม งานปักมือนะคะ อันเนี้ยเขาก็เป็นงานวาดภาพนะคะ แล้วเขาก็เอามาทำเป็นสติกเกอร์ค่ะ ก็น่ารักดีทีเดียวค่ะ แล้วก็มีทั้งงานที่ครีเอทสุดๆ นะคะ ใครที่วาดภาพเป็นหรือว่าใครที่เป็นนักวาดภาพประกอบนะคะ ก็ต่างเอาคาแรคเตอร์ของตัวเองนะคะ มาทำเป็นชิ้นงานต่างๆ เริ่มเป็นงานคราฟต์มากขึ้นค่ะ งานศิลปะต่างๆ เริ่มนำมาขายนะคะ ทั้งงานสกรีนเสื้อผ้า แล้วก็งานตกแต่งเสื้อผ้ามากมายนะคะ รวมทั้งงานแอปพลิเก้ด้วย จะเห็นว่าในงานนะคะ ก็จะมีทั้งงานที่เป็นศิลปะแล้วก็งานคราฟต์ควบคู่กันไปนะคะ อย่างที่เห็นเนี่ย ทั้งร่วมสมัยก็คือมาเป็นเคสของมือถือนะคะ เป็นงานล้อของศิลปินต่างๆ ค่ะ แล้วก็ยังไม่พอยังมีงานขี้เล่นอย่างยันต์พวกนี้นะคะ ซึ่งก็น่ารักมากเลย เอาละค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ มาเที่ยวกันได้ค่ะ ที่เชียงใหม่กำลังอากาศเย็นๆ เลยค่ะ พบกันที่ Jing Jai Market กับงาน Muan Muan Market นะเจ้า